เขาเดาเลยว่านายเกลียดการที่ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย นายคิดจะบ้าห่ำตอนนี้เลยเหรอ ถ้านายคิดจะขว้างของแบบนั้นนายคอแห้งแน่นอนพวก นายคงไม่อยากเป็นตอนนี้หรอกใช่ไหมล่ะเพื่อน
สีเขียวหมายถึงอะไรเหรอ สีเหลืองโถไม่เอาน่านายควรทำได้ดีกว่านี้อีกตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ นายคงมีช่วงเวลาดีๆกับสิ่งที่เรียกว่า multiverse อะไรนั่นสินะ เป็นพลังรักษาเหรอ หรือเป็นเรื่องโกหกด้วยแล้วนี่ รู้ไหม ฉันทำทุกอย่างเพื่อนายแล้วนะอิง กลัวของนายจะถูกแทนที่ในสักวันในส่วนที่ร่างกายที่สามารถเติบโตที่พวกเราเป็นน้ำใจเดียวกันเรียกว่าอะไรนะ ฉันว่านายคิดผิดนะ เพราะพวกเราต่างกันสุดขั้วยังไงล่ะ ไม่ ฉันฉลาดกว่านายอ่ะ นายไม่แม้แต่จะคิดช่วงเวลาที่มีค่าของนายเลย เจ้าสิ่งนั้นมันสำคัญกับนายมากเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือจุดอ่อนของนายอิงกี้ ถ้ามีอะไรต่อชีวิตกับร่างอันไร้วิญญาณของนายนั่นล่ะ ก่อนพวกนั้นที่เป็นทั้งหมดที่ฉันต้องการ
โธ่ขอเถอะนะ
ชูชูมันต้องเจ๋งสุดยอดมากเลยพวก ถ้าฉันเข้าไปในร่างของนาย มันต้องดีมากแน่ๆเลย คือสิ่งที่นายต้องการใช่ไหม สนุกสนานของนายอ่ะโอ้ สวัสดีพวก พร้อมสำหรับการดูโชว์ว้าวสำหรับทุกคนหรือยังล่ะ เพราะฉันน่ะได้กลิ่นความรู้สึกไปทั่วเลยล่ะนะ ฉันว่านายพูดกับผิดคนแล้วล่ะพวก ว่านายควรได้รับความใจเย็นด่วนเลยล่ะ เราควรมาเรื่องสวัสดิภาพกันเพื่อนหน่อยแล้ว ถ้ามีคนโกรธมากได้เวลาที่สมควรแล้วล่ะนะ คุณเพื่อนหน่อยสิครับ มีอะไรทำให้คุณได้มีความสุข เลิกเล่นอะไรบ้าๆนะไอ้หมุกเวนเลิกพูดคำหยาบได้แล้วล่ะ เดี๋ยวไม่มีใครชอบนะ ฮะ โอ้ย โอ้ย เอ้ย ก็อย่างที่เห็นล่ะครับ การต่อต้านไม่ได้ทำให้ถึงแก่ตายเนี่ย เป็นสัญญาณที่ว่าเขากำลังต่อสู้กับโลกภายนอกที่อันตรายยิ่งกว่าเยอะนั่นเลยล่ะ ซะส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกครับ จงหาว่าจุดอะไรที่ทำให้เขาทรมานที่สุดและทำลายพวกเขาจากตรงนั้น ใช้จุดนั้นในการต่อสู้เพื่อชนะอีกฝ่าย ท้ายเขาก็เลยรู้ตัวว่าเขาถูกต้องจะจนมุมแล้ว และนี่ก็คือวิธีการที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรห่วงตัวเองก่อนสิ่งเหนือใด
นี่แกบ้าแล้วหรือไงกันเนี่ย ฉันมาเสียเวลากับแกมากพอแล้ว ถ้าฉันทำสำเร็จอีกถึงแกจะอยู่ที่ไหนก็ตามฉันจะตามหาแกให้เจอและทำลายแกซะ